สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอาจารย์บูคอรีเลโมนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์นะครับ หรือว่า Social Network นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูด สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือความหมายนะครับของ Social Network ประเด็นที่ สอง ก็คือตัวอย่างนะครับของ Social Network แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือประเภทของ Social Network นั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากความหมายก่อนนะครับของ Social Network ว่า Social Network เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ Social Network ก็คือเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ต่างๆที่สร้างขึ้นมานะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเอ่ยนะครับ เพื่อเชื่อมโยงผู้คนนะครับไว้ด้วยกันนั่นเองนะครับ เว็บไซต์ไหนนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันไหนนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับ วัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงนะครับผู้คนไว้ด้วยกันนะครับ เว็บไซต์นั้นนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันนั้นนะครับ เราจะเรียกว่า Social Network นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของนะครับว่าปัจจุบันนะครับมี Social Network อะไรบ้างนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยถือว่าเป็น Social Network นะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยนะครับนักศึกษาก็เหมือนถ้าเกิดว่าเราต้องการรู้ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับโลกกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่านะครับโลกเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ตัวอย่างที่สามนั่นก็คือ ไอ จี นะครับหรือว่า Instagram นะครับหลักๆแล้วนะครับ ไอ จี หรือว่า Instagram เนี่ยก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับได้ทำการอัพรูปนะครับอัพรูปตัวเองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ไอ จี ก็ได้พัฒนานะครับฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการอัพ story นะครับการ Messenger นะครับส่งไปถึงเพื่อนนะครับต่างๆ นานานะครับ ตัวอย่าง Social Network ที่ สาม นั่นก็คือ เวยป้อนะครับเวยป้อก็คือเป็น Social Network นะครับสัญชาติจีนนะครับสัญชาติจีนในประเทศจีนเนี่ยนะครับจะไม่มี Facebook นะครับจะไม่มี Twitter นะครับเลยทำให้เวยป้อเนี่ยนะครับครองนะครับอันดับหนึ่ง Social Network ในประเทศจีนนะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ Work Contact นะครับเมื่อกี้สัญชาติจีนนะครับ Work Contact ก็คือเป็น Social Network สัญชาติรัสเซียนะครับก็ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานในประเทศรัสเซียรวมถึงนะครับแถบประเทศต่างๆนะครับที่อยู่รอบๆประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับหรือว่าลูกเล่นเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับ Facebook นะครับ ตัวอย่างที่หกนะครับนั่นก็คือ TikTok นะครับ TikTok ก็คือเป็น Social Network นะครับที่กำลังมาแรงนะครับก็เป็น Social Network ประเภท อัดคลิปวิดีโอตัวเองนะครับความยาวเนี่ยประมาณสิบห้าวินาทีนะครับเนาะซึ่งเป็น Social Network นะครับที่กำลังได้รับความนิยมจากวัยรุ่นนะครับในยุคปัจจุบันนะครับเป็นการนำเสนอคอนเทนต์นะครับในรูปแบบคลิปวิดีโอขนาดสั้นนั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ Pinterest นะครับ Pinterest เนี่ยนะครับมันก็มาจากสองรากศัพท์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือคำว่า pin pin ที่แปลว่าปักนะครับปักหมุดนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ interest นะครับ interest ก็คือความสนใจนะครับก็คือปักหมุดในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับโอเคอันนี้คือเป็นตัวอย่าง Social Network นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับจากผู้ใช้งานนะครับในยุคปัจจุบันนะครับต่อมานะครับมาดูประเภทของ Social Network นะครับว่าไอ้ Social Network เนี่ยนะครับมันสามารถจะแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับ Social Network เนี่ยสามารถจะแบ่งเป็นทั้งหมด หก ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกนั่นก็คือ Identity Network นะครับหรือว่าเผยแพร่ตัวตนนะครับประเภทที่สองนะครับนั่นก็คือ Creative Network นะครับเผยแพร่ผลงาน ประเภทที่สามนะครับนั่นก็คือ Interest Network นะครับความสนใจตรงกันนะครับประเภทที่สี่ Collaboration Network นะครับร่วมกันทำงาน ประเภทที่ห้า Gaming หรือว่า Virtual Reality นะครับภาษาไทยก็คือโลกเสมือนนะครับแล้วก็ประเภทสุดท้ายนั่นก็คือ Peer to Peer นะครับหรือว่าตัวย่อ พี ทู พี ภาษาไทยก็คือเครื่องต่อเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละประเภทเนี่ยนะครับมี Social Network อะไรบ้างนะครับประเภทแรก Identity Network เผยแพร่ตัวตนนะครับก็คือเป็น Social Network นะครับประเภทนะครับที่ใช้สำหรับนำเสนอตัวตนนะครับเผยแพร่นะครับเรื่องราวของตัวเองนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในประเภทแรกนะครับมี Facebook นะครับแล้วก็มี Google Plus นะครับมี ไอ จี นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้คือประเภท Identity Network นะครับประเภทที่สองนะครับ Creative Network นะครับภาษาไทยก็คือเผยแพร่ตัวตนนะครับก็คือเป็น Social Network นะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับได้นำเสนอนะครับผลงานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานที่อยู่ในรูปแบบของวิดีโอนะครับผลงานที่อยู่ในรูปแบบของภาพนิ่งนะครับหรือว่าผลงานที่อยู่ในรูปแบบของเสียงเพลงนะครับมี Social Network ตัวไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับมี YouTube นะครับ YouTube ก็คือเป็น อ่า Social Network นะครับที่ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับได้นำเสนอนะครับผลงานที่อยู่ในรูปแบบของวิดีโอของตัวเองนะครับ Flickr นะครับ Flickr ก็คือมีไว้สำหรับนะครับเผยแพร่ผลงานประเภทภาพนิ่งนะครับหรือว่ารูปภาพนั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับประเภทที่สองประเภทที่สามนะครับ Interest Network ความสนใจตรงกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอยู่ในประเภทที่สามนะครับมีพันทิปนะครับมี Pinterest นะครับ อ่าก็คือเป็น Social Network นะครับที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้ใช้งานนะครับที่มีเรื่องราวต่างๆที่มีความสนใจตรงกันกับเพื่อนนะครับมาร่วมกันแชร์นะครับมาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับในนี้ได้นะครับประเภทที่สี่นะครับ Collaboration Network นะครับร่วมกันทำงานนะครับมีอะไรบ้างนะครับมี Wikipedia นะครับมี Google Map นะครับยังไงเอ่ยนะครับก็คือสองแอปพลิเคชันนี้นะครับข้อมูลต่างๆนะครับที่อยู่ในสองแอปพลิเคชันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ร่วมกันทำงานนะครับระหว่างสมาชิกผู้ใช้งานกับ แอดมินนะครับของเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็คือข้อมูลต่างๆนะครับที่อยู่ในวิกิพีเดียหรือว่าแผนที่ต่างๆที่อยู่ใน Google Map ก็คือเป็นข้อมูลที่สมาชิกนะครับร่วมกันแชร์นะครับร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้คือประเภทที่สี่ประเภทที่ห้า นะครับนั่นก็คือ Gaming หรือว่า Virtual Reality ภาษาไทยก็คือโลกเสมือนก็คือเป็น เกมนะครับเป็นเกมอันนี้คือเป็นประเภทเกมที่ เปรียบนะครับตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นคนหนึ่ง นะครับมีอะไรบ้างนะครับมีเกม Roblox นะครับมีเกม World of Warcraft นะครับอ่ะอันนี้คือประเภทที่ห้าประเภทสุดท้ายนั่นก็คือ peer to peer นะครับ peer to peer คืออะไรเอ่ยนะครับ peer to peer ถ้าเกิดว่าภาษาไทยก็คือเครื่องต่อเครื่องนะครับก็คือ เป็นอ่า social network นะครับที่มีลักษณะการทำงานนะครับที่เป็นแบบเครื่องต่อเครื่องนะครับโดยไม่มีเครื่องแม่นะครับคอยดูแลเครื่องลูกนะครับประเภทนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับมี Skype นะครับแล้วก็มี BitTorrent นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นประเภทของ Social Network นะครับทั้งหกประเภทนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องขอจบคลิปนะครับเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ